สวัสดีครับ YouTube และก็ชาวเซเว่นไนท์ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม tarulamok ก็จะมารีวิวไอรีนกันนะครับผม ไอรีนนะครับผมเป็นธาตุสมดุลนะแล้วก็เป็นตัวเซเว่นไนท์หลักของผมเองนะครับเนื่องจากว่า หลังจากเลือกรูดี้มาแล้วคิดว่าไม่ใช่ ก็เลย เลือกไอรีนมาต่อเป็นตัวที่สาม ตัวแรกได้คิดมา คิดว่าไม่ใช่เลือกรูดี้มาไม่ใช่อีกเลือกไอรีนมา ทีนี้พอเลือกไอรีนมา ก็ บวกกับ ตัดสินใจนะครับผมที่จะปั้นตัวหลักตัวแรกนะครับผมก็คือ ตัวแรกเลยอ้าวไปละ หมุนติ้วหมุนติ้ว เนาะก็คือตัวแรกเนี่ยก็คือ เซอินนั่นเองนะครับผมเป็นตัวแรก เซเว่นไนท์ตัวแรกในเกมเลยนะครับผมที่ปั้น สี่สิบเจาะรูสี่รูใส่ของครบนะ ก็เลยคิดว่าเอ๊เซเว่นไนท์ตัวไหนดีที่ จะมาเรียกว่าไงอะมาเสริมทัพให้กับเซอินได้นะครับ ก็เลยอืมไอรีนนี่แหละเนาะ มา เป็นตัวเสริมทัพให้เราดีกว่านะครับ โอ้เป็นไรเนี่ย หมุนติ้วหมุนติ้วเลยเซิร์ฟ กำ กำแปม ก็เลยปั้นไอรีนมาเสร็จแล้วพอตัวที่สองต่อจากเซอิน ผมก็ชอบ เอ็ด อีกก็เลยเอ๊ะมีเอ็ดมีไอรีนละปั้นเลเลยดีกว่าไม่สนใจแล้วตอนนั้น meta เลไม่มา ก็เลยค่อนข้างเป็นคนแรกๆที่เล่นเลนะครับ เลยเป็นไรเนี่ยโอ้ นะครับ มามาดู skill กันเลยก่อนก็เป็นสายสมดุลก็เลยอาจจะตีไม่แรงมากแต่ว่าก็พอยืนได้อยู่นะครับ ก็หลังจากปรับล่าสุดนะครับของ patch ล่าสุดนั้นไอรีนน่ะสามารถที่จะคืนชีพด้วยพลัง เอช พี เต็ม หนึ่งครั้งเลยทีเดียวนะครับผมเหมือน ยูรินะครับแล้วก็ skill เก่าของเธอคือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่อัศวินในทีมทั้งหมดนะครับผมก็เลยเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของเซเว่นไนท์เพราะว่า ช่วยเสริมทั้งเซอิน และ เลของผมนั่นเองนะครับ ส่วน skill ที่สองเปลวฟ้าจากสวรรค์นะครับผมก็เป็น skill ซี ซี หรือ skill สายก่อกวนนะครับผมที่ไอรีนโด่งดังนะครับ ก็คือสร้างความเสียหายกายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งถ้าเป็นอัศวินทั่วไปจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cooldown เนี่ยค่อนข้างเร็วคือ เจ็ดสิบสี่ วินาที เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมก็ยังจะช็อตเป้าหมายเนี่ยตาสอง turn ซึ่งหลังจาก patch ล่าสุดแล้วเนี่ยทาง Netmarble เนี่ยวงเล็บไว้เลยนะอย่าง เด่นชัดนะครับผมที่ ฟอรัมของเขาว่า skill ช็อตทั้งสองอันของไอรีนตอนนี้ได้ปรับให้ ช็อตในอัตราที่สูงขึ้นอย่างมากนะครับผมเพราะฉะนั้น อย่างน้อยต้องมีสักหนึ่งหรือสองศพอะที่ต้องช็อตอะนะโดน skill นี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ skill ที่ผมรัก ก็ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่อีกนะครับผมก็คือเทพอัศนีพิโรธนะ cooldown หกสิบสี่วินาที สร้างความเสียหายกายภาพ ห้าร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ตัวหนึ่งตัว และใน patch ล่าสุดนั่นเองไอรีนได้ถูกปรับให้มีผลทะลุ buff ก็คือไม่สนใจอมตะไม่อมตะมีอะไร มีอย่างเดียวที่เอาไม่ลงคือ พวก skill สามก๊กนั่นเองครับ พวกเกาะ หรือฝรั่งเรียกว่า void shield นะครับ ก็คือเป็นเป็นเป็นเกาะแบบฮิตที่ ไม่ไม่ทะลุอะอย่างเดียวแต่ว่าที่เหลือเนี่ย ทะลุหมดนะครับผม แล้วก็ แถมทำให้ศัตรูอะไฟฟ้าช็อตในอัตราที่สูงนานสอง turn เห็นไหมก็ ถ้าไม่ทะลุก็ช็อตอะ ถ้าไม่มี spike ก็เตรียมตัวเตรียมตัว มาดู item แนะนำกันดีกว่านะครับผมก็ทางเนมาเบิลก็แนะนำว่าให้ใส่ความเร็วและพลังเลือดนะ สองสองเร็วๆเลือดๆก็ผมก็ใส่อยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ใส่เพราะว่าตามเนมาเบิลเพราะว่าใส่เพื่อ for team นะเพราะว่าเป็นตัวไอรีนเป็นตัว support เพราะฉะนั้น item ที่ใส่ก็ควรจะ support ก็คือใส่เร็วเพื่อ support ทีมแล้วก็ใส่เลือดเพื่อให้ยืนได้นานที่สุดเพื่อให้ เลเอด หรือตัวเองเนี่ยได้ออก skill นะครับ แล้วก็ ถ้าใส่ gem เนี่ยผมคิดว่าผมจะใส่พวก gem ที่ทำให้ยืนได้นานขึ้นเช่น ดูดเลือดอัตราบล็อกอะไรพวกเนี้ยนะครับ เนาะก็ไปดู skill กันเลยดีกว่า skill ทะลุ buff นะครับ นี่ไง เป็นไงทะลุ buff ก่อนหน้านี้ไม่ทะลุ buff ลุ้นให้ช็อตอย่างเดียว สะเทือนใจมากสอง skill คือก่อนก่อนที่จะปรับเนี่ยไอรีนผมเนี่ยทั้งสอง skill เนี่ย มีความสามารถแค่เป็นตัว ก่อกวนเท่านั้นเอง นะทั้งสอง skill คือช็อตอ่ะลุ้นลุ้นช็อตว่าให้ได้ช็อตตัวที่เป็นตัวทีเด็ดฝั่งโน้นอ่ะเช่นลิโป้อะไรอย่างเงี้ยนะลุ้นลุ้นอย่างเดียวเลย ทางอื่นได้นี้ค่อยมีค่อยมีความหวังหน่อยว่าเอ้ย skill เนี้ย ขอให้ไปตัวได้อ่าได้อย่างน้อยได้จำกัดไอ้ กำจัดสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะครับ ส่วน content ที่ไอรีนลงได้เนี่ยก็คล้ายๆลูดี้นะ เพราะว่ามันเป็นเนื่องจากมันเป็นตัว support เนี่ยมันก็ลงคิดว่าลงได้ค่อนข้างหมดเหมือนกันผจญภัยก็ลงได้หอคอยก็ลงได้เพราะว่า หอคอยเนี่ยส่วนใหญ่เราเรายืมเซเว่นไนท์อยู่แล้วใช่ไหมตัว จี เอ็ม อ่ะซึ่งเซเว่นไนท์เนี่ยก็เป็นตัว Physical Damage เพราะฉะนั้นเอาไอรีนไปยืน ก็ยิ่งตีแรงเข้าไปใหญ่เนาะแต่ dungeon รายวันเนี่ย ก็ถ้า Easy กับ Normal เนี่ยเอาไอรีนไปยืนแล้วก็ตัวทำ damage ของเราเนี่ยเป็นกายภาพเนี่ยก็ทำให้เราผ่าน dungeon รายวันได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น Hard เนี่ย ไอรีนน่าจะ ไม่ ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่เพราะว่าเล่นทีมอมตะน่าจะคุ้มกว่า เน้นหลักๆเนี่ยก็คือ พี วี อี อ่ะก็คือมังกรนะมังกรเพราะว่าเซอินจูปี้เป็นกายภาพเพราะงั้นเอาไอรีนไปยืน จะได้ยิงแรงๆนะครับ แล้วก็สงครามชิงปราสาทก็คือเป็นเซอินจูปี้เหมือนกันก็เอาไอรีนไปยืนจะได้ยิงแรงๆนะครับ อนอกจากที่จะเป็นตัวคู่หูคู่ฮากับทางเลของผมแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยเขาจะเอาไปยืนคู่กับเจฟนะก็คือถ้า ทีมเจฟเนี่ย ใครเป็นทีมเจฟเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกไอรีนไปด้วยแต่ว่าจะปั้นเจฟก่อนเอาไอรีนไปยืนเฉยๆเผื่อให้เจฟได้พ่นไฟเพราะว่าถ้าพ่นไฟของเจฟเนี่ยถ้ามีไอรีนยืนอยู่เนี่ย มันจะยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ไง นะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆนี่พอลิโป้มา นางก็เลยยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เพราะว่ามีลิโป้ยืนหลังนางยืนหน้า ลิโป้ยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เนาะ แล้วก็มีเอดนะครับก็ combo เข้ากับพวกนี้ได้ดีนะครับ อ่าไม่ทำไม่พอก็ยัง combo กับลูดี้ได้ดีด้วยเนาะก็คือส่งเสริมซึ่งกันและกันเพราะว่าลูดี้ก็ทำให้อ่าในส่วนของไอรีนเนี่ยยืนนานขึ้นส่วนไอรีนก็ทำให้ลูดี้เนี่ยตีได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ขอขอบคุณที่รับชมในส่วนของรีวิวไอรีนนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe กันให้ด้วยแล้วก็ถ้าผมตกหล่นหรือลืม อบอกข้อเด่นของไอรีนตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้นะครับผมว่าเอ้ยพี่พูดอันนั้นผิดอันนี้ผิดนะครับ ตักเตือนแนะนำกันได้นะครับผมวันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ